ครับสวัสดีครับ วันนี้ โดนงดการถ่ายนะครับ ไม่ให้ถ่ายทำเพราะว่าคนเยอะนะครับ6-7คนนะครับ วันนี้เขาไม่ให้ถ่าย ปลาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็พออยู่พอกินครับ มาดูสรุปกันครับ เขาไม่ยอมไม่ถ่ายเราก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ มาดูสรุปกันอย่างเดียว ถือว่า พอได้อยู่ได้กินครับไม่ได้เยอะครับวันนี้ แต่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าคนเยอะนะครับ การลงตามมา หากินนะครับ ถ้ามีคนเยอะก็ไม่ค่อยได้ปลานะครับ ได้น้อยนะครับ มาดูสรุปกันเลยครับ ว่าจะมากจะน้อยแค่ไหนครับ กับการหาอยู่หากิน วิถีบ้านๆนะครับถ้าคนเยอะมันก็ไม่ค่อยได้นะครับแถมเขาไม่ให้ถ่ายอีก <laughs> ก็เลยมาดูสรุปกันอย่างเดียวครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ มานี้แล้วครับ ได้ไม่เยอะครับได้เล็กน้อยครับ นิดหน่อยพอได้อยู่ได้กินครับไปวันๆ พอได้หมก แซ่บๆพอได้ ทำอยู่ทำกินเล็กๆน้อยๆครับ ปิ้งหมก ป่นก็พอได้มั้งครับช่อน 3-4 ตัว น่าจะพอป่นอยู่ <laughs> นะครับปลาขาวก็ นี่ครับ ปลากดตัวหนึ่ง ปลาตองตัวหนึ่ง <laughs> เล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง หมอช้างเหยียบก็4 ตัว นะครับนอกนั้นเป็นปลาขาวนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินกันนะครับ มีเล็กน้อยนะครับ ว่าคนเยอะนะครับในการทำไปลงแหนะครับ ถึงจะลงกว้างแค่ไหนแต่ถ้าคนเยอะมันก็ จังหวะใครจังหวะมันประมาณนี้ครับมันก็เลยไม่ค่อยได้เยอะนะครับ คงจะมีแค่นี้แล้วครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ประทานคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็ คอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันนะครับ ส่วนเรื่อง คอมเมนต์นะครับบางอันที่คอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ยาวๆหน่อยมันจะ ไม่ค่อย ติดไม่รู้เป็นไรเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ต้องไปตอบสั้นๆแค่ อะไรนะ ครับขอบคุณมากๆครับแซ่บๆครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไปตอบยาวเกินกว่านี้บางอันไม่ค่อยติดนะครับ บางอันผมไปเปิดดูอีกทีเอ้า คอมเมนต์อยู่ทำไมมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ขอโทษขออภัยครับ ถ้ามันผิดพลาดประการใดนะครับ สวัสดีครับ